เราใส่กาบมะพร้าวไปแล้วนะ ได้ควันแล้ว ทีนี้เริ่มย่างเลยครับ เหลืองเลยฮะเนี่ยอีกด้านเนี่ยก็เกือบใช้ได้ละอีกนิดนึง สวัสดีครับโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งครับวันนี้ ไม่ได้อยู่สวนปาล์มครับไม่ใส่แมสเพราะว่าอยู่บ้านนะครับเนี่ยถ่ายทุกคนดูเลย นี่ฮะ นี่ฮะ อยู่หลังโรงรถนะครับ อยู่โรงเก็บรถครับ แล้วก็อยู่ใต้ต้นทุเรียนด้วย นี่ฮะ ดู ทุเรียนนะฮะกำลังเป็นลูกครับ นะฮะ หลายลูกเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ย้อนแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็ อยู่ข้างวัวด้วยครับ นี่ฮะอยู่ข้างวัวครับเห็นไหมกำลังกินหญ้าเลย เห็นอย่างนี้ไม่ดุนะครับน้องนี่ไม่ดุอ่ะแตะหน่อยเร็ว มาแตะหัวหน่อยเร็ว มา เป็นวัวชนนะครับวัวพันธุ์ พื้นเมืองภาคใต้ นี่ฮะเห็นไหม จับได้ เนี่ย หุ่นดีครับหุ่นดีกำลังกินหญ้าไม่กวนละ สำหรับวันนี้ผมมาทำอะไรนั่นเหรอก็คือ นี่ฮะ นี่ฮะดู พี่ชาย ฝากมาให้กิน เป็นไส้อั่วนะฮะแต่ว่า เป็นไส้อั่วที่ยังไม่ได้ย่าง ฟิตแข็งมา เป็นของเหนือแท้ๆนะ ทีนี้ ผมก็คิดขึ้นได้ว่าเมื่อก่อนเราเคยขายไส้อั่ว แล้วก็ เราจะย่างไส้อั่วยังไงให้เหลืองสวย เนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับผมจะบอกวิธีการย่างนะครับเนี่ยง่ายๆก็เตา ใช้เตาง่ายๆนี่ฮะ นะฮะ เตาถ่านง่ายๆเลย อันนี้ผมใช้ไฟอ่อนนะ ตะแกรงย่างจำเป็น นะที่ขาดไม่ได้ก็คือ ที่คีบกับนี่นะฮะ ไม้แหลมๆ เอาไว้แทง เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ ขุยมะพร้าว หรือกาบมะพร้าวนั่นเอง ผมจะเอามาทำอะไรนั่นเหรอ เดี๋ยวคอยดู นะ นี่ฮะเราก็แกะถุงนี้เลย ผมไม่รู้ว่า พี่ชายเขาทำมายังไงนะ เดี๋ยวเรามาเทดูด้วยกันพร้อมกัน นี่นะฮะ เขาแพ็คแข็งมา อ๋อมีสองเส้นครับมีสองเส้น เนี่ย ถ้าอย่างนี้นะครับ เราต้องมาจัดก่อนนะ เนี่ย เราต้องจัดให้มันกลมๆก่อน อย่างนี้นะครับ เนี่ย พอเขาจะกองมาเห็นไหมฮะเขาจะมีแบบ ไม่สวยอะ่ะ คือเราต้องมาจัดให้สวยก่อน เนี่ยเอาหนึ่งเส้น จัดให้สวยนะครับ เนี่ยม้วนอย่างนี้นะครับ จัดให้สวย แล้วก็ม้วนให้เป็นขดอย่างนี้นะครับ แต่งให้ดูดีนิดนึง นี่นะครับ นี่ฮะประมาณนี้ นี่ไม่อยู่ตรงกลาง จัดให้อยู่ตรงกลางหน่อย ได้ มาครับ มาดูกันย่างเนี่ย ลักษณะแบบ ใช้ไฟอ่อนอย่างนี้นะอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ย่างไปก่อนยังไม่ต้องทำอะไร ย่างให้หนังตึงก่อนนะครับ เตรียมพร้อมนี่ไปเลย เอาไว้แทงตอนที่เขาเริ่มตึงนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาจะเริ่มตึงขึ้นมาพอโดนความร้อนนะครับ เนี่ยพอเริ่มตึงงี้เราแทงเลย เนี่ย แทงให้เป็นรูนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาแตก เนี่ย ทั่วทั้งเส้นเลย ประมาณนี้นะครับ ได้ อีกด้านก็ต้องแทงเหมือนกันนะครับ เนี่ย หลังจาก นี่ฮะเริ่มตึงเห็นไหมน้ำเขาจะซึมออกมา เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ดูเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีน้ำออกมานะครับ อันนี้พอเริ่มตึงปั๊บ โอเคสองด้านแล้วเราชั่งแล้วพักไปก่อน เอาอีกอันมาทำต่อนะครับ อ๋อ บอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการย่างไส้อั่วเนี่ยพยายามย่างนอกบ้านนะครับอย่าย่างในบ้านนะผมเตือนไว้ก่อน เขาบอกให้เลย เสื้อผ้านี่คุณจะหอมไปอีกหลายวันเลยเพราะเดี๋ยวมันจะมีการลมควัน เนี่ยฮะ ต้องย่างเดี๋ยวจะมีควันเดี๋ยวทุกคนจะเห็น เนี่ยผมย่างแค่ให้ตึงก่อนเนี่ยเห็นไหม เริ่มตึงทำเหมือนเดิม แทง เราชอบแทงก็ต้องแทงครับเนี่ยแทงอย่างเดียว ดูน้องวัวมองครับดู มองใหญ่เลย <laughs> กินหญ้าครับอยู่ข้างวัว โอ้ยนินนี่ก็มา นินนี่ นินนี่ <laughs> นินนี่มาตามแล้วมาตามกลิ่นแล้ว มาวันนี้มา ไม่ยอมมาครับ แมวบ้าเลยรู้ไม่ให้จับเลย เนี่ยนะมาดูสีใกล้ๆเลยครับเนี่ยมาดูครับ เนี่ยดูฮะเห็นไหม เนี่ยเอาให้หนังเขาตึงแล้วเริ่มให้เหลืองอย่างนี้นะ ให้สีตึงแล้วก็ให้เริ่มเหลืองงี้แทงเลยครับเนี่ยแทงแทงเงี้ย แทงให้ทั่วเส้นเลยครับ เพื่อไม่ให้เขาแตก เทคนิคนี้นะครับใครที่ว่าทำไส้อั่วขายนะ ลองเอาไปใช้นะฮะวิธีการย่างง่ายๆเลย เนี่ยฮะแบบนี้ พอสองด้านปุ๊บพักไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นี่แหละ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เราจะใช้ควัน และความร้อนเขาจะช่วย เนี่ย เริ่มลมควันแล้วครับ ใช้ทั้งเปลือกด้วยนะครับเนี่ย ทำไมถึงย่างกับกาบมะพร้าวรู้ไหม เพราะว่าไส้อั่วจะได้มีกลิ่นของกาบมะพร้าวด้วยครับ มันจะหอมเข้าไปอีก นี่ฮะ พอหลังจาก เราใส่กาบมะพร้าวไปแล้วนะ ได้ควันแล้ว ทีนี้เริ่มย่างเลยครับ นี่ฮะ ลมควันอย่างนี้เลยเขาจะได้หอม เนี่ยเห็นไหมฮะ หอม หอมหรือเหม็นก็ไม่รู้ตอนนี้ <laughs> พอดีหลังบ้านก็ติดถนนเหมือนกันนะครับเป็นถนนสองเส้นคู่ขนานเลย หน้าบ้านก็ติดหลังบ้านก็ติด เวลาถ่ายคลิปก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย พลิกบ่อยๆนะครับ ช่วงลมควันนี่พลิกบ่อยๆจิ้มบีกสักทีก็ได้ มา พลิกไปเรื่อยๆครับ ย่างไฟอ่อนนะครับอย่าย่างไฟแรง ใจเย็นนิดนึงจะกินของอร่อย เทคนิคเลย เพราะถ้าเกิดไฟแรงปั๊บเดี๋ยวไหม้แล้วไม่สวยเลยเวลาถ้าเกิดยิ่งทำของขายนะครับ ออกดำๆหน่อยคนก็ไม่อยากซื้อ เพราะฉะนั้นของกินเนี่ยหน้าตาก็ต้องสวยเวลาเราทำขายนะ เนี่ยประโยชน์ที่มาแนะนำให้กับ คุณผู้ชมได้ดูรอบนี้เพราะว่า เราเคยทำขายจริงๆเมื่อก่อนไม่เชื่อถามตากล้องได้ ย่างวัน 15-16 กิโลใช่ไหม <laughs> ตากล้องสะบัดหัว เห็นไหมฮะเริ่มสวยแล้ว อันนี้ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องออกแดงเหลืองเลย นี่ฮะเปิดให้ดูเลยเห็นไหม สวยไหมครับ นี่นะฮะ พอเหลืองสองด้านนี้แล้วนะ เอามาพักไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อน อยากเป็นไก่เหรอ ฮะ ไปอยู่ในเล้าไก่ซุมไก่ครับ
นี่นี่ นี่นี่
หลังจาก ย่างสองด้านนี้ครับเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม เนี่ยฮะ เหลืองเลยฮะเนี่ยอีกด้านเนี่ยก็เกือบใช้ได้ละอีกนิดนึง ได้ละสองด้านมา ทีนี้ใช้นี่ นะฮะ ทีนี้เราก็ทางออกมา ให้เขาห่างกัน จับแยกครับจับแยก จับแยกก่อนเนี่ย ประมาณเนี้ย นี่เลยนะครับ เนี่ยแยกให้ห่างกันนะครับ แล้วก็แยกเอียง นี่อย่างนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวา เพื่อให้ ด้านในเขาเหลืองด้วยครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วมาดูได้เลย เห็นไหม นี่ สวยงามไหม เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเลย มาดูด้านนี้ นี่ครับ เป็นไง โอ้โห สวยไหม นี่แหละครับ ก็ วิธีการย่างไส้อั่ว แบบ ทำให้มันสวยครับ ไหนย่างประมาณนี้เลย ใช้เวลานิดนึงเนี่ย ถ้าหลังจาก ที่ดูคลิปแล้วจะได้รู้เลยว่าตั้งแต่ตอนย่างแล้วย่างแต่ตอนเย็นประมาณ5 โมง นี่ประมาณไม่รู้กี่โมงแล้วมืดแล้วนี่
ทุ่มหนึ่ง
ประมาณทุ่มแล้วฮะ2 ชั่วโมง ย่างแค่นี้ ยากครับแต่ว่าใจเย็นถ้าอยากจะกินของอร่อย อันนี้ฮะเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาไปจัดจานเดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านเลยแล้วกันเพราะว่า มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ เนี่ยฮะ อ่ะเป็นไงครับ มาดูครับสำหรับวิธีการ ย่างไส้อั่วนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ง่าย นำไปใช้ได้นะครับ สวยเห็นไหมฮะมาดูข้างในว่าสุกหรือเปล่า นี่นะฮะ เหนียวนะเหนียว นี่ฮะอ๋อ นี่นะครับ สุกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโกเจ๋ง channel ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ